สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพ็ญพนิษฐ์นะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage CarOnline ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นพรีวิวนะครับชมกันเป็นแบบรอบตัวรถกันก่อนกับตัว Haval H6 นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับโดยรูปลักษณ์ภายนอกนะครับของตัว Haval H6 นะครับออกแบบโดยคุณฟิลซิมมอนนะครับเป็นรองประธานหัวหน้าฝ่ายออกแบบทีมของ Greatwallmotor นะครับโดยได้รับออกแบบตามหลักสุนทรียศาสตร์นะครับโดยใช้เส้นโค้งแล้วก็ลายเส้นที่เรียบง่ายแล้วก็ปราณีตนะครับโดยการออกแบบด้านหน้านะครับมีความหรูหราประณีตงดงามแบบ Exquisite Front Design นะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED อัจฉริยะนะครับ Intelligent LED Headlamp นะครับแล้วก็เส้นสายด้านข้างรอบตัวรถนะครับมีเอกลักษณ์เป็นแบบ Body with Line นะครับแล้วก็มีหลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ ล้อนะครับเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วเลยนะครับอันนี้ที่ติดมาที่รถเนี่ยครับใช้เป็นของ Goodyear นะครับเป็น Efficiency Grip นะครับก็เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็ในการยึดเกาะด้วยนะครับขนาด 225 55 R19 นะครับ ตามผมมาด้านหลังเลยแล้วกันนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะใช้ไฟท้ายแบบ LED นะครับพาดยาวมาจากซ้ายจรดขวานะครับเป็น LED Thin Light Trim นะครับจะเป็นเส้นยาว มาเลยนะครับตัวนี้มีกล้องให้รอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับตรงนี้ ฝาท้ายนะครับเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ อันนี้ เบาะก็สามารถพับได้นะครับ แบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังแล้วก็มีไม่มียางอะไหล่นะครับเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับผมขออนุญาตยกอุปกรณ์ต่างๆดูนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับ แบตเตอรี่ นะครับจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ชุดคิด อุปกรณ์ที่ใช้ปะฉุกเฉินนะครับโอ้ดึงออกยากนิดนึง นี่แล้วก็จะมีนี่ปั๊มลมอันนี้ตัวปะยาง นะครับก็ถือว่าเก็บงานมาดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นฮุกลากนะครับเวลาลากรถนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชุดแบตเตอรี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว blower ช่วยระบายอากาศนะครับระบายอากาศของตัวแบตเตอรี่ นะแบตเตอรี่ตัวไฮบริดนะครับ อุปกรณ์อันอื่นๆพวกแม่ลงแม่แรงอยู่ไหนผมยังไม่เห็นเลย นะเดี๋ยวค่อยๆหาดูกันไป นะครับอ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับก่อนที่จะไปเครื่องยนต์นะครับอ่ะมาดูตรงนี้น้ำมันนะครับรองรับได้ถึง E20 นะครับรองรับได้ถึง E20 นะครับมาดูภายในกันนิดนึงนะครับเบาะแถว ยกขึ้นมาได้อ่ะถ้ากลับปรับระดับไม่ได้พับได้อย่างเดียว นะครับปรับระดับไม่ได้ Headroom นะครับสูง170นะครับ Headroom เต็มฝ่ามือยังเหลือๆอยู่หมอนดึงขึ้นมาลองได้นะครับ นั่งนะครับเบาะค่อนข้างจะ แผ่นรองหลังเนี่ยนิ่มนะครับโอเคดีชอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เบาะอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ มีปุ่ม เลื่อนปรับไฟฟ้าตรงตำแหน่งนี้ได้ นะครับของผู้โดยสารก็จะมีมาเหมือนในรถหรูๆหลายๆรุ่นนะครับ มี USB ข้างหลังให้2จุดนะครับตรงนี้นะครับมี USB ให้2จุด ไม่มีช่องใส่ของนะครับมีช่องแอร์ให้นะครับแต่ว่าปรับไม่ได้มี ช่องเก็บของหลังเบาะทั้งคู่เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเน้นสีทูโทนนะครับ แล้วก็มารูระบายอากาศ นะครับ วัสดุนะครับเท่าที่จับดูนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับโอเคดีเก็บรายละเอียดมาแต่ว่ายังมีบางจุดอะไรนิดหน่อยแต่ว่าดูความ เรียบหรูดีนะครับแต่ว่าบางชิ้นอย่างชิ้นเนี้ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับเป็นปุลำโพงนะครับตรงนี้เป็น tweeter นะครับมีลำโพงให้นะครับโอ้ เบาะค่อนข้างจะจมไปหน่อยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะนิ่มไปเลย ตัวข้างหน้าตัวรองเนี่ยนิ่มไปนะครับ เบาะรับไหล่ดีนะครับไหล่ผมไม่ได้ตกเลยนะฮะนั่งยาวๆแล้วไม่น่าจะเมื่อยเท่าไหร่นะครับมี ช่องเก็บ กระจุกกระจิกอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้กุญแจรถนะครับ เขาไม่ให้ทัชนะครับเขาให้ดูโชว์จอเฉยๆอันนี้จะเป็นกุญแจรถนะครับก็สามารถที่จะ กดเปิดได้นะครับคอนโซลกลางใช้ กดเอานะครับ เท้าแขน มีเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมด้วยออโต้โฮ นะครับเกียร์เป็นแบบหมุนเอานะครับ เหมือนรถยุโรปหลายๆรุ่นที่ใช้แบบหมุนเอานะครับ มีแค่3ตำแหน่งนะครับแล้วก็4 P ก็คือเวลาใช้ก็คือกดตัว P เอา นะครับมี R N D นะครับ ระบบแอร์นะครับนี่ก็อยู่คุมตรงนี้หน้าจอก็ไม่ให้ผมทัชนะครับอันนี้ขึ้นมามีกล้องรอบคันด้วยนะครับมีระบบช่วยจอดนะจะเป็นกล้องนะครับนี่เป็น Around View เลย นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะมากดดูมุมมองต่างๆได้นะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม แอร์นะครับ Air on off ได้นะครับ นี่ นะครับระบบระบายอากาศอะไรต่างๆมีตัวนี้มี wireless charger เดี๋ยวขออนุญาตปิดในการเสียงลมมันเข้านะมี wireless charger อยู่นะนี่เป็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็น wireless charger นะครับเป็น push start นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้มีไฟออโต้ด้วยนะตั้งได้นะครับอยู่ที่ก้านนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งขวาจะเป็นควบคุมในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มีโหมด auto ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Cruise Control นี่ Cruise Control จะเป็นก้านเล็กๆอยู่อันล่างสุดตรงนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลง ดันลงดึงขึ้นนะครับตรงนี้ นะอึ๊บ แล้วก็ตรงนี้มี Head Up Display ด้วยนะครับ Head Up Display ด้วยนะครับจะอยู่ตรงนี้จะยิงขึ้นหน้าจอนะครับต้องรอขับรถอยู่แล้วก็ต้องตั้งค่ามันด้วยนะจะเป็นหลุมอยู่นี้ก็คือสะท้อนบนกระจกนะครับลดการละสายตาอยู่พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่จะมองเห็นอยู่นะครับจะเปิดฝาท้ายได้จากตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ เปิดปิดได้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีตัว traction control นะครับป้องกันการเลื่อนถลายมี hill descent control นะครับแล้วก็ตัวปรับระดับไฟสูงต่ำไฟหน้าความสูงต่ำของไฟหน้า นะครับตรงนี้ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้ก็คือกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงด้วยนะครับก็สามารถตั้งได้นะครับ ออโต้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับก็ตั้งได้นะครับกระจกตัดแสง อีกอันนึงครับมี ซันรูฟนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ไม่ออโต้นะกดแช่ นะครับ ยาวเลย อันนี้เปิดทั้งบาน นะครับเปิดได้แค่ครึ่งเดียวนะ เดี๋ยวลอง โอ้เสียดายไม่ออโต้ฮะ ต้องกดแช่นะครับ น่าเสียดายตรงนี้ทำออโต้มาสักอีกนิดนึงก็น่าจะดี นี่ก็เหมือนกันนะครับไม่ออโต้ นี่แล้วก็ด้านข้างครับก็จะมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับรวมถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้พอดีไฟมันดับอยู่ตรงนี้ก็จะมีเป็นลายกราฟิกนี่ ต้องบังแสงนิดนึงจะมีลายกราฟิกอยู่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะขึ้นมาจะสวยมากผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธียังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นลายกราฟิกมาอีกนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นช่องเก็บแว่น นะครับตรงนี้มีช่องเก็บแว่นอยู่ นะครับมีระบบการช่วยเหลือเป็นส่งสัญญาณ SOS นะครับอันนี้แล้วก็อันนี้น่าจะคุยกับ call center นะครับ อันนี้มีระบบมาด้วยนะครับที่บังแดดด้านหน้านะครับมี กระจกแต่งหน้าได้มีไฟด้วยนะครับฝั่งผู้โดยสารมีไหมเอ่ยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็มีเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ มีแอร์แบ็กอยู่ด้านหน้านะครับแล้วด้านข้าง ตรงเสานี้ก็มีอยู่ด้วยนะครับ เสา C นะครับเดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่มีโช้คนะครับ เป็นไม้ค้ำ นะครับ แสงมันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภายในห้องเครื่องของทาง Haval H6 นะครับ โดยตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์นะครับขนาด 1.5 ลิตรพร้อมเทอร์โบชาร์จนะครับร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 243 แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรนะครับ โดยความประหยัดนั้นตัว All New Haval H6 Hybrid SUV นะครับใช้เพลาขับเคลื่อนแบบ ขับเคลื่อนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแบบ Multi Mode นะครับ DHT นะครับรองรับการขับขี่นะครับช่วยประหยัดน้ำมันแล้วก็คลายกังวลด้วยระบบเกียร์ไฮบริดรุ่นแรกที่มี 2 เกียร์ด้านเครื่องยนต์แล้วก็อีก 1 เกียร์ด้านมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับตรงนี้ นะ แล้วโหมดขับขี่นะครับก็มีทั้งหมด 4 โหมดก็คือโหมดมาตรฐานโหมดสปอร์ตโหมดประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็โหมดสภาพถนนลื่นนะตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับในระบบช่วยจอดนะครับหรือว่าตัว Integration Auto Parking นะครับ IAP นะครับมีกล้อง 360 องศานะครับมีเซ็นเซอร์นะครับสามารถค้นหาที่จอดตรวจจับสิ่งกีดขวางค้นหาที่ว่างสำหรับจอดรถนะครับแล้วก็จะมีระบบกล้องมองหลังนะครับช่วยจอดหรือว่า Auto Reversing Assistant นะครับแล้วก็มีระบบเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้างนะครับหรือว่า Window Dodge System นะครับช่วยจับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับตรงนี้แล้วก็มีตัว Cruise Control นี่จะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้นะครับระบบนะครับ Intelligent V 3.5 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Voice Interaction นะครับระบบอินเทอร์เน็ตอัจฉริยะ Intelligent Internet นะครับรวมไปถึงระบบหน้าจออัจฉริยะด้วยนะครับ โชว์รูมตอนนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด นะครับ17 แห่งโดยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย8แห่งนะครับ ชลบุรี 3 แห่งระยอง 1 แห่งเชียงใหม่ 1 แห่งขอนแก่น 1 แห่งนครราชสีมา 1 แห่งสงขลา 1 แห่งภูเก็ต 1 แห่งนะครับแล้วก็จะเปิดรวม 30 แห่งภายในสิ้นปีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับที่พาให้ชมรอบคันของตัว Haval H6 นะครับส่วนเรื่องราคา feeling ในการขับขี่จะเป็นยังไงนั้นต้องรอหลังที่เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมกันครับขอบคุณครับ